สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคล อันนี้เป็นเหรียญเป็นเศียรของ พ่อปู่ฤาษี สร้างที่วัดโลห์สุทธาวาสจังหวัดอ่างทองวัดโล่สุทธาวาสก็เป็นวัดหนึ่งที่ สมเด็จพุทธจารย์โตท่านมาสร้างพระเอาไว้ ก็เป็น วัดที่โด่งดังในจังหวัดอ่างทองนะครับ ด้านหน้าเป็น เศียรของ พ่อปู่ฤาษีนะ ก็ สีต่างๆนี้เป็นทางวัดเขาเพ้นมานะผมไม่ได้เพ้นนะเป็นสีดูเพ้นออกมาสวยงามนะฮะ ด้านหลังก็จะมีเขียนปั๊มตาวัดโลห์สุทธาวาส แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ เป็นตาวัดนะฮะ ลักษณะของพระก็จะเป็น แว่นกลมนะฮะแว่นกลม ออกเป็นไข่สี่เหลี่ยม เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะ ดูด้านข้างนะดูด้านข้าง จะมีขอบรอบเกือบรอบนะฮะนี่ เป็นขอบตัดบางพับพิมพ์ รุ่นนี้เขาว่ามีมวลสาร ศักดิ์สิทธิ์มากมายนะ มีการผสมผงพุทธคุณของพระที่แตกหัก ไม่แน่ใจว่าเป็นพระของวัดโลห์สุทธาวาสพิมพ์อะไรบ้างนะฮะก็ท่านเจ้าคุณ เจ้าวาดวัดโลห์สุทธาวาสนะฮะ จำชื่อนามท่านไม่ได้ท่านเป็นคนจัดงานพิธีไหว้ครู แล้วก็ มี ทำ พระผง พ่อแก่ฤาษีงานไหว้ครูปี 2555 พระผงนี้ พระเณรในวัดนะได้ทำการกดพิมพ์กันเองนะฮะก็ถือว่า เป็นความ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ เป็นพิธีมนต์ที่ดีนะฮะการสร้างวัตถุมงคลโดยพระเณรในวัด ถ้าไปจ้าง โรงงานปั๊มก็จะมีบางทีก็จะมี พวก ต่างด้าวพวกแรงงานผู้หญิงอะไรเงี้ยมาทำ ต่างด้าวก็รู้อยู่ว่าการทำงานพวกนี้ก็จะไม่ปราณีตนะ ก็ไม่ว่าร่วมกันกันแล้วกันแต่ว่าให้ดูว่า พระพิมพ์รุ่นนี้เป็นพิมพ์ที่แบบว่าพระเณรสร้าง กันเองปั๊มพิมพ์กันเองในวัดนะฮะแล้วก็ เป็นพิธีเสาห้านะ เสกในพิธีเสาห้า แล้วก็มาจำหน่ายจ่ายแจกในการ ไหว้ครูนะฮะ ลักษณะของ พ่อแก่ก็ยิ้มนะฮะสวยงามเพ้นสีสวยงาม ผมไม่ได้เพ้นนะนี่เป็นทางวัดเพ้นนะฮะก็ให้ดูลักษณะ ก็มานำเสนอให้ เผยแผ่ใน YouTube แล้วกันนะครับเพราะว่า ยังไม่มีใครทำ พระ ผงฤาษีงานไหว้ครู ของวัดโลสุทธาวาสลงใน YouTube ก็ขอขมาพ่อแก่ขอเผยแผ่บารมี ก็ให้ ผู้ที่ ชื่นชมวัตถุมงคลนะเครื่องรางของขลังนะฮะ ได้ศึกษากันเผื่อเป็นแนวทางในการ ศึกษาสะสมและบูชานะครับ ก็บอกว่า ผงพุทธคุณของพ่อแก่รุ่นนี้ ปี55ตรงเสกกับ พิธีเสาห้า ปี55มี วันเสาร์5ขึ้น5ค่ำนะ จำไม่ได้แต่จำได้ว่ามีเสาห้านะ น่าจะเป็น ปี55เสา5เดือน5โดยซ้ำนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับก็เจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ เหรียญพ่อแก่ วัดโลสุทธาวาสปี55นะครับ ศึกษาสะสมกันครับสวัสดีครับ